อยู่ตีนเขาเขาเรายั่วยุอย่างไรเขาก็ทำอะไรไม่ได้อยู่แล้วใช่ไหมครับ แต่นี่อยู่ยอดเขาและท่านปล่อยปละละเลยเขาถึงยิงและทำร้ายใส่ราษฎรไทยในวันนี้ไงครับพี่น้องครับ เอาละครับเรากลับมาอีกนิดนึง เรื่องนานาชาติ วันนี้เรามาพูดเรื่องนานาชาติ เราเข้าใจแล้วใช่ไหมครับว่า มันไม่เกี่ยวกับ เอ็ม โอ ยู สองห้าสี่สาม มันเกี่ยวกับ ท่านมีฝีมือทางการทูตแค่ไหนต่างหากที่ไม่ให้สหประชาชาติจะมาแทรกแซงใช่ไหมครับพี่น้อง ข้อหนึ่ง ท่านต้องประกาศและประชาสัมพันธ์ประนามกัมพูชาทำร้ายราษฎรไทยวันนี้ท่านก็ไม่ประนามเลยแม้แต่ข้อความเดียวท่านจะไปสู้อะไรเขา สอง ท่านไม่ประนามเลยแม้แต่น้อยว่ากัมพูชาเอาอาวุธสงครามเอาไว้ซ่อนไว้ในวัดและตัวปราสาทซึ่งเป็นมรดกโลกสมควรต้องประนามท่านก็ไม่ทำอีกเป็นข้อที่สอง ข้อที่สามท่านก็ไม่ประกาศท่านพูดแต่ว่า